สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้มากับคลิปสุ่มค่ะว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ค่ะ คุณกำลังจะได้รับโอกาสที่ดีนะคะ อะไรที่เคยทำมาค่ะ จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ให้ความร่วมมือหรือว่าคุณนะคะ อาจจะมีโอกาสที่มีใครบางคนในชีวิตอะหล่นหายไปนะคะ แต่อยากให้คุณนะคะ เชื่อมั่นในศักยภาพในของตัวเองนะคะ ในบางเคสเนี่ยเวลาที่คนที่เขาหายไปอะค่ะ หรือว่าคนที่แบบเคยช่วยเหลือเคยรับปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้คุณหาช่องทางในการทำงานทำเงินหรือโอกาสอะไรใหม่ๆ เราจะไม่ได้สนไม่ได้แคร์ในสิ่งที่แบบหายไปหรือว่าไม่ให้ความร่วมมือกับเรานะคะ แต่เราจะเรียนรู้ที่จะเติบโตแล้วก็มีโอกาสดีๆที่จะเติบโตขึ้นในอีกระดับค่ะ King of Cups ขึ้นมาเนี่ยคุณเองอาจจะเจอผู้ใหญ่ที่เป็นใจดีคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ หรือมีคนมาให้โอกาสคุณก็เป็นไปได้ค่ะ วันที่คุณเจออุปสรรคปัญหาค่ะ ขอให้คุณเรียนรู้แล้วก็เติบโต ถ้ามีอะไรเนี่ยลองปรึกษาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนาะหรือว่าเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็จะเป็นคนที่ให้คำตอบที่ดีให้กับคุณค่ะ หรือเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นก็เป็นไปได้ค่ะ โอกาสดีๆกำลังเข้ามาค่ะ เรียนรู้และเติบโต ให้ของเราอะค่ะ มันขยายไปได้ในทิศทางที่ดีนะคะ มีคนให้ support สนับสนุนในชีวิตค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อ LINE Official เขา LINE @tarotbyluktan เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ